สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะบอกวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านอีเมล วิธีเปลี่ยน password เข้าอีเมลใหม่นะคะ ก่อนที่จะไปดูวิดีโอ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่แอป Gmail อันนี้นะคะ กดเปิด Gmail เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรามองไปที่มุมซ้ายมือนะคะ ด้านบนสุดจะมีขีดสามขีดนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ เลื่อนไปจนเจอคำว่าการตั้งค่าอันนี้นะคะ กดตรงการตั้งค่าค่ะ พอเรากดการตั้งค่าเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับอันนี้นะคะ หน้านี้เนี่ยเขาจะโชว์อีเมลทั้งหมดของเรานะคะ ถ้าเรามีอีเมลเยอะนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นพืชแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเรามีเมลแค่สองเมลนะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาสองเมล เราก็เลือกดูนะคะว่าเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยน password ของอีเมลไหนนะคะ เราก็กดเลือกเข้าไปที่อีเมลอันนั้นนะคะ เลือกอีเมลที่เราต้องการเปลี่ยน password นะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะเปลี่ยนรหัสผ่านของเมลนี้นะคะ เดี๋ยวจะกดเข้าไปที่เมลอันนี้เลยค่ะ ทีนี้พอเรากดเลือกบัญชีอีเมลที่เราต้องการเปลี่ยน password ได้แล้วนะคะ เรากดเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ ให้เราไปเลือกตรงคำว่าจัดการบัญชี Google นะคะ
พอเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าแบบนี้นะคะ เราจะเห็นคำว่าหน้าแรกนะคะ คำว่าข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ข้อมูลการปรับเปลี่ยนในแบบของคุณนะคะ เดี๋ยวให้เรากดเลื่อนไปอีกนะคะ กดเลือกลงไปตรงคำว่าความปลอดภัยนะคะ
เสร็จแล้วก็ให้เรากดเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ จะมีคำว่ารหัสผ่านนะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงคำว่ารหัสผ่านค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะคะ เราจะต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะคะ ว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีของเราจริงๆนะคะ โดยเราจะเลือกวิธีการยืนยันตัวตนได้นะคะ อย่างอันบนสุดเนี่ยเขาจะเป็นการยืนยันตัวตนโดยการล็อกหน้าจอนะคะ ก็คือจะเป็นการสแกนนิ้วนะคะ ถ้าเรากดเลือกลงไปตรงนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นรูปนิ้วนะคะ ให้เรากดสแกน แล้วก็กดสแกนนิ้วเพื่อยืนยันตัวตนได้นะคะ แต่ถ้ามือถือของเราไม่ได้ตั้งค่าเป็นการสแกนนิ้วไว้นะคะ เราก็ไปกดเลือกตรงนี้นะคะคำว่าป้อนรหัสผ่านนะคะ พอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะลองกดวิธีนี้กันดูนะคะ พอกดป้อนรหัสผ่านเข้ามาแล้วนะคะ ตรงช่องนี้นะคะ อันนี้นะ ให้เราใส่รหัสผ่านเดิมของเรานะคะ ที่เราจำได้นะคะ ใส่ลงไปตรงช่องนี้นะคะ พอใส่รหัสผ่านอันเดิมลงไปได้แล้วนะคะ ก็ให้เรากดตรงตรงนี้นะคะคำว่าถัดไปค่ะ พอกดเสร็จปุ๊บหน้านี้ก็จะขึ้นมานะคะ หน้านี้เขาจะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะคะ ช่องบนนี้นะคะ เราใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ ใส่เหมือนเดิมนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ใส่ให้เหมือนกันนะคะ เป็นรหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งค่าใหม่นะคะ เสร็จแล้วให้เรากดตรงคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านเลยค่ะ แล้วก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาถามเรานะคะว่าเราเปลี่ยนรหัสผ่านครั้งนี้เนี่ย ถ้าเรามีการเข้าเมลในหลายอุปกรณ์นะคะ อย่างเช่นเราได้เข้าอีเมลทั้งแท็บเล็ตด้วยนะคะ ทั้งมือถือด้วย ในนี้เขาก็จะบอกเรานะคะว่าอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ก็คือเขาจะออกจากระบบยกเว้นอุปกรณ์ที่เรากำลังใช้งานอยู่ณขณะนี้ เราตกลงที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตกลงจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ก็ให้เรากดลงไปเลยค่ะ ตรงคำว่าตกลงเปลี่ยนรหัสผ่านค่ะ อันนี้สมมุติให้ดูนะคะว่าสมมุติว่ารหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้นี้นะคะ ง่ายเกินไปนะคะ พอเรากดเปลี่ยนรหัสผ่านเข้ามาแล้วค่ะ เขาจะไม่ให้เราตั้งรหัสผ่านสำเร็จนะคะ มันจะขึ้นเป็นตัวแดงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ให้เหมือนกันตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยให้ใส่รหัสผ่านนะคะ ให้มีอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ แล้วก็ตัวเลขผสมกันอย่างน้อย แปด ตัวอักษรนะคะ ให้เรากดเข้าไปใหม่นะคะ เสร็จแล้วก็ให้กดคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้รหัสผ่านที่เราตั้งเข้าไปใหม่นะคะ ใช้งานได้นะคะ ก็คือมีความยากพอสมควรนะคะ ในนี้เขาจะบอกเราเลยนะคะว่าเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะทำการโหลดสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอเขาโหลดเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะเท่ากับว่ารหัสผ่านของเรานะคะ ถูกเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ สักแป๊บเดียวเองนะคะ ก็จะมีอีเมลนะคะ หน้าตาแบบนี้เด้งเข้ามาที่ inbox ของเรานะคะ มาแจ้งว่าได้มีการ อีเมลของเราอะค่ะ ได้มีการเปลี่ยน password เกิดขึ้นนะคะ เขาจะถามเรานะคะว่าใช่ตัวเราไหมที่ได้ทำการเปลี่ยนอีเมลในเปลี่ยนรหัสผ่านอีเมลในครั้งนี้นะคะ ถ้าใช่นะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็เฉยๆไปนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เราที่เปลี่ยน password อีเมลในครั้งนี้นะคะ ให้เราไปกดตรงนี้นะคะคำว่า recover your account ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเพื่อทำการกู้คืนบัญชี กรณีที่ว่ามีคนอื่นเข้ามาแฮ็ก password มาเปลี่ยน password account ของเรานะคะ เราก็ไปกดกู้คืนบัญชีตัวนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเราเปลี่ยนจริงๆนะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่นี้เองวิธีเราก็เปลี่ยน password เปลี่ยนรหัสผ่านของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ